Do your chain and glow, do it wobble to the floor, do it shine in the light. Is it platinum, is it gold? 'Cause you thought of you.
ผมวันนี้ครับผมมาพามาที่อยู่ที่ กองบิน5ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมการขึ้นไปบนเขาล้อมหมวกนะครับ นี่ครับ ยอด เป็นเขาที่มีหินที่ซับซ้อนน่าดูนะครับ ระยะทางนี่ไม่ต่ำกว่ากิโลแน่นอนครับ ตอนนี้เรามาถึงตอน5 โมงนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้เราขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีลิงเยอะครับ มีความอันตรายครับ เรามาดูภูมิประเทศครับโดยรอบ เรามาดูนะว่าหาดนี้ค่อนข้างจะเป็นหาดที่สงบนะครับ สังเกตว่าไม่มีใครมาเที่ยวพื้นหาดเนี่ย แข็งโป๊กครับ ไม่มีความนุ่มเลย มีเรือชาวเลครับ เรือตกหมึก นี่ครับมูดบ้านพักครับ ทางซ้ายมือนี่เป็นกองกำลังทหารญี่ปุ่นนะครับ สังเกตจากการที่หมวกแก๊ปมีผ้าปิดคอ แล้วก็รถถัง ส่วนทหารไทยอยู่บนฝั่งครับกำลังยิงปืนเข้าไปต่อสู้กับทหารญี่ปุ่น แล้วก็ชาวบ้านครับสนับสนุนการขัดขวางการยกพลขึ้นบกของทหารญี่ปุ่นครับ เงยขึ้นไปหลังป้ายครับเห็นยอดเขาล้อมหมวกไหมครับ ลูกนี้ครับเราจะปีนขึ้นไปบนยอดเขาล้อมหมวก เห็นธงปลิวสวัยสวัยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่อนุสาวรีย์วีรชนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับข้างนอก เป็นทหารยืนอยู่บนเวกบอร์ดหรืออะไรสักอย่างนะครับ ถือธงทิ่มออกไปกลางทะเลครับ เบื้องหลังเป็นเขาล้อมหมวกครับ สวยงามจริงครับผม เราไปดูที่อื่นกันต่อครับ
ระหว่างทาง
นี่ครับสังเกตบ้านพักดูครับลองดูครับ มีบ้านพักนี่อยู่ริมหาดนะครับ สวยงามจริงๆ จะลักษณะจะเป็นบ้านไม้ซะส่วนมาก
อันนี้จะเป็น บ้านพัก ของ
นะ
ราชการใช่ไหมคะทหาร
ราชการครับสัญญาบัตรจะมีชื่อบ้านพักผบ.พันอย.บนสี่อะไรนะ ส่วนมากจะเป็นทหารอากาศนะครับ เพราะว่านี่เป็น
อาหารอากาศหรือเปล่าหรืออาหารน้ำ
ค่าย อาหารอากาศครับนี่ครับ
อาหารเรือหรือทหารเรือหรือเปล่า
ทหารอากาศครับ เพราะว่าเป็นกองบินนะครับ สังเกตว่าข้างหน้านี่จะเป็นสนามบินแต่เราจะไม่ไปครับ
อ๋อ
เราจะ กำลังจะไปที่ที่มัน
อาหารน้ำตลกว่ะ ตอนนี้เราจะไปที่ไหนชายหาด
ตอนนี้เราจะไปหาที่ที่มีฝรั่งแล้วจะไปเล่นยิงธนู มีรถ ATV มีครบครับที่เนี่ย มีเหล้าผมเจอร้านหนึ่งก็เป็นร้านอาหาร ชื่อว่าร้านริมเลครับ
ถามว่าได้ที่พักยัง
แต่ที่พักยังไม่มีครับผม แต่ว่าหลังรถเรา
คืนนี้จะนอนที่ไหนคะ
คนนี้ยังไม่แน่ใจครับ แต่ว่าหลังรถนี่เรามีเต็นท์อยู่หนึ่งหลังแล้วครับ เราไม่กลัวอยู่แล้ว
แต่เขาไม่อนุญาตให้กางเต็นท์วางวางวาง
สำหรับการมาเที่ยวครั้งนี้ ทำไม นะครับ
ค่ะ
นี่สังเกตครับข้างหน้าเราครับลองเปิดกระจกถ่ายดูนี่ครับเห็นธงชาติญี่ปุ่นไหมครับ แล้วก็ไม้สนุกเกอร์ไง
ไม่เห็นนะคะเห็นแต่เครื่องบิน
นี่ไงธงชาติญี่ปุ่น บ่งบอกถึงว่าญี่ปุ่นนั้นมา ย่ำยีครับ <laughs> แต่ที่เรียกว่าย่ำยีครับ
ย่ำยีหรือเปล่า
มันใช้พวกญี่ปุ่นสมัยก่อนครับใช้เป็นทางผ่านใช้ไทยเป็นทางผ่านในการเข้าสู่ประเทศพม่าแต่ตอนนั้นไทยยังไม่ยอมครับ
แล้วไทย แล้วทำไมต้องผ่านไปพม่าพม่าเป็นไร
ไทยไม่ยอมให้ โอ้มันหยามเหยียดกันเกินไปครับในการจะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านและไทยไม่มีการต่อสู้เลยนี่มันหยามกันเกินไปครับเพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยต้องต่อสู้เพื่อให้รู้ว่า ทางในประเทศไทยเนี่ยจะมาผ่านกันง่ายๆไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ชายหาดที่ไหนคะ
นี้ชายหาดของกองบิน5นะครับเป็นของทหาร
อีกฝั่งหนึ่งเหรอคะอีกฝั่งหนึ่งจากเมื่อตะกี้
ใช่ครับเป็นสองฝั่งครับรู้สึกว่าที่นี่เป็น มีทะเลล้อมรอบเลย
ก็ใช่สิเพราะเล่นนี่มันเป็นอ่าว
ใช่ครับผม ตอนนี้เราจะพา ผมกำลังขับรถผ่านสนามบินนะครับ จะบอกว่ามีสนามบินนั้นตัดผ่านถนนหรือว่าถนนไปตัดผ่านสนามบินก็ไม่ทราบนะครับ เรามาดูกันเลยครับนี่ครับสนามบินครับเป็นไงเป็นไง สนามบินสนามบิน นี่สนามบินครับ ขับรถต้องระวังดีๆนะครับเดี๋ยวเครื่องบินจะชนนะครับ ต้องปลอดภัยด้วย นี่ครับนี่คือหมากองบิน5ครับ เป็นหมาประจำถิ่นนะครับผม เป็นไงครับ อะไรครับ จำเปล่า นี่ครับทะเลที่กองบิน5ครับ เป็นทะเลที่สวยงามมากครับ ยอด รีวิวครับของกินเย็นนี้ครับนี่คือ ลวกทะเลครับประกอบไปด้วยกุ้งครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะแล้วก็ ปลาหมึกครับปลาหมึก แล้วก็ปลาครับ จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับนี่ครับ จิ้มสูตรเด็ดครับหนัก อร่อยครับ ต่อไปเป็น ปูผัดผงกะหรี่ครับ แล้วปูผัดผงกะหรี่ เหมือนผัดผงกะหรี่ทั่วไปนะครับ แล้ว ก็เป็น ทะเลรวมมิตร ดูครับทะเลรวมมิตรโอ้โห ประกอบด้วยเนื้อปู ปลาหมึกกุ้งครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่
อืม
เรียกว่าเป็น อาจจะเป็นตัวเมืองครับของแถวกองบิน5ครับตอนนี้เราอยู่นอกกองบิน5ครับมหาลัยบิน เห็นนะครับออกไปกลางทะเลเนี่ยเป็นเรือตกหมึกครับไฟสีเขียวๆนะครับ นี้เราอยู่กันที่ถนนเลียบชายหาดนะครับ แต่ว่าชายหาดเนี่ยจะมีเขื่อนกั้นอยู่ สูงอยู่ครับ มันจะค่อนข้างจะเงียบกว่าพัทยานะครับ ค่อนข้างจะสงบกว่าพัทยาเยอะนะครับแล้วก็จะมีฝรั่ง
ต่อต่อ
ได้ยินกูป่ะ
ไปกินอะไรมาวันนี้
วันนี้เราไปกิน เรียกว่าอาหารครับพื้นเมืองนะครับ แต่ว่ารสชาติก็โอเคครับ แต่ว่า พูดตรงๆก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหมเอ็ม
ต่างชาติมาเดินกันเยอะเนาะ
ต่างชาติมาเลยค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่จะสังเกตว่าจะเป็นพวกฝรั่งที่รักสงบนิดนึงนะครับ
สวยกว่าชลบุรีไหม
ก็สวยคนละแบบนะชลบุรีจะแบบ จะมีอะไร
คึกครื้น
สถานบันเทิงเยอะนิดนึงครับแต่ที่นี่จะออกแนวสงบ
อ่า
นะครับ บรรยากาศตอนคืนจะเงียบมากเลย ไม่ค่อยมีอะไร
เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ
โอกาสนั่งอยู่มีที่นั่งให้ริมหาดแล้ว
อืม
พอแล้วมั้ง
พูดดิ
พูดเรื่องอะไรอะ
อ่ะแล้วคุณพักที่ไหนเนี่ยคุณพักที่ไหน
ตอนนี้ผมได้ที่พักแล้วครับเป็นนอกกองบินครับเพราะว่า ถ้าเรามาเป็นกลุ่มเล็กเนี่ยมา2คนเนี่ย
อ่า
ออกข้างนอกจะถูกกว่า
อืม
ข้างในขั้นต่ำน่าจะอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ ซึ่งก็แพงมากเลย
ทะเลสวยนะ
ทะเลมีคลื่นซัดตลอดครับ
ตอนนี้น้ำลง
ชายหาดนั่งได้ครับ
ตอนนี้น้ำลงนะคะ
ตอนนี้น้ำ
แต่ถ้าน้ำขึ้นก็จะ
ลงครับ น่าจะมาถึงตรงเนี้ย
มายันนี่เลย มืดก็เลย
อันนี้จะเป็นอ่าวที่เป็นรูป
ถ่ายไม่ค่อยเห็น
ค่อนข้างจะโค้งนะ
วันนี้พระจันทร์สวย
และโค้งมาก
คืนเดือนหงาย เหมาะกับบรรยากาศทะเลที่มีเสียง ของน้ำทะเล เหมาะกับการกินอาหารทะเลที่ชายหาด แต่โดน ทหารไล่มาเมื่อกี้
<laughs> อันนี้เราไปกินในกองบินครับ หลัง6 โมงนี่ห้ามนั่งชายหาดเลยนะครับเพราะว่าจะโดนไล่ เป็นความปลอดภัยครับ แต่โซนนี้เป็นโซนที่นักท่องเที่ยวสามารถมาเดินหาอะไรกินได้จะมีของทะเลครับราคาไม่แพงครับราคาก็ปกติเหมือนในกรุงเทพ มันจะไกลไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
ซูมตัว ว่า
พรุ่งนี้ครับเราจะเตรียมตัว
ช้างสนับสนุนหรือเปล่า
ฮะ
ซูมเฉยๆว่าใส่เสื้อนี้ช้างสนับสนุนหรือเปล่า
ไม่หนับหนุนครับ กินไป 2ขวดแล้ว มึนเลยตอนนี้มึนมาก ครับ ตอนนี้ครับเป็นเวลาประมาณ 6:10 น.นะครับ อากาศนี่กำลังดีนะครับ เย็นๆนะครับ แต่ว่าแสงสว่างนี่ยังไม่แจ้งมากครับ ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะไปขึ้นเขาล้อมหมวกกันนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าทหารจะให้ขึ้นได้หรือยังนะครับ แต่ว่าเราจะลองไปดูนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมเขาล้อมหมวกนะครับ จุดที่สูงที่สุดนะครับของละแวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูนะครับ อากาศ เช้าแล้วมีแสงแล้วน่าจะให้เราเข้าอยู่ดูครับ ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กำลังเตรียมขึ้นเขาครับ เรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ นี่ครับคือ เทพที่คุ้มครองที่นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปบนนู้น ครับ เราไปลองดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ โอ้ย เราจุดชมวิว โอ้ย ครับนี่เราขึ้นมาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางครับ แต่ว่าเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของ อ่าวแล้วนะครับ ครับสุดยอดมาก
โอ้โห
สูงมากครับผม โอ้ยอีกแสนไกลครับผม นี่คือ ถึงระดับ จุดที่จะเป็นรอยต่อระหว่าง เชือกกับบันไดครับนี่ครับ นี่คือบริเวณอ่าวของกองบิน2กองบิน5ครับผม นี่ครับ ระหว่างทางครับเราพบถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับเป็นถ้ำระหว่างทางนะครับนี่ครับ ถ้ำ ยา ครับว้าวยอด ถ้ำสำหรับหลบได้เลยครับหลบเนี้ยหลบไรหลบได้หมดครับ นี่ครับนี่คือความชันของระดับหนึ่งครับ นี่รู้สึกว่าจะชันที่สุดในการปีนเชือกนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ครับ <laughs> ลิงครับลิง นี่ครับเรามาถึงกันแล้วครับเรียกว่าจุดยอด หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ดูครับบริเวณโดยรอบครับ งามมากครับ ขึ้นมาไม่ถึงจุดปลายครับ สวยงามเหลือเกิน <laughs> ต้องลองมาครับสักครั้งหนึ่ง นี่ครับ นี่คือบริเวณอ่าวมะนาวครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่คือ stage 2ครับ ยอดเขาล้อมหมวก เด้อสูง สูงชิบหายเลย เฮ้ยเชี่ย ยอด นี่คือที่ที่ผมน่าไปเล่นมากเลย
เต็มโลก
สะพานปลานะครับ เป็นสะพานปลาของตัวใกล้ๆกับกองบิน5ครับ ข้างหลังสะพานปลาเห็นภูเขาสูงๆนั่นนะครับ จะเป็น ยอดเขาล้อมหมวกนะครับ ที่สูงครับยอดเขาจะมี
Do your chain hang low, do it wobble to the floor, do it shine in the light? Is it platinum? Is it gold? 'Cause you throw it over your